Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่น2นะครับผมก็กลับเข้ามาแล้วในสายๆของวันจันทร์นี้นะผมก็เป็นวันที่ลีกจะสิ้นสุดลงแล้วนะผมจะตัดสินแล้วภายใน2ทุ่มนี้นะว่าใครจะได้ลุ้นรับซิโนเซราทอปไปครอบครองนี่ครับผมก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบว่าเป็นเซราทอปที่สวยงามอะพูดง่ายๆยังไม่มีร่างไฮบริดนะผมแต่ว่าก็เท่จัดๆเลยทีเดียว <laughs> ศึกนี้ก็เป็นศึกประกาศศักดิ์ศรีความยิ่งใหญ่ของผมนะผมเนี่ยว่าจะสามารถป้องกันแชมป์ไว้ได้หรือไม่นะผมแล้วก็จะฟ้ามันมาอีกหนึ่งตัวไหมนะผมก็ตอนนี้ Jurassic World The Game ก็มีการอัปเดตอะไรมากมายเลยนะครับผมเรียกว่าโอ้โหตึงอะยังตึงอะ <laughs> อ่ะมาสรุปผลลีกกันก่อนดีฝ่านะผมสำหรับช่วงเวลาสายๆนี้นะผม อ่ะผมก็อยู่ rank Dominator วู้ฮู้อันดับที่ 65 นะผมมีแต้มอยู่ 1,518 นะผมอ่ะดูผู้รั้งท้ายหน่อยอุ้ยไล่มาแล้วนะผมมี 1,140 นะผมห่างกันสัก 300 ฝ่าๆนะผมผู้นำสูงสุดมีแต้มอยู่ 2,551 นะผมโอ้โหเยอะมากสำหรับผู้นำสูงสุดนี้เขาคงจะได้แล้วนะครับผมก็ขอแสดงความดีใจด้วยสำหรับใครที่ยังไม่ได้ยังไม่มีนะผมตัวผมมีแล้วจริงๆจะสู้เอาชนะหรือไม่ชนะก็ไม่ชนะไม่ได้เลยต้องชนะเท่านั้น <laughs> เพื่อศักดิ์ศรีของเราไม่ได้เลยจริงๆทุกคนนะก็ลีกนี้มาครั้งที่3แล้วนะสำหรับผมนะผมสำหรับซิโนเซราท็อปนะผมไปดูก่อนว่าสิ่งที่เราจะได้จะมีอะไรกันบ้างแบงค์500อย่างอื่นไม่ต้องไปสนใจมันนะผม <laughs> อัตรา drop 100% เลยทีเดียวอ่ะ ของผมเหลือแค่แต้มเดียวเท่านั้นนะผมสำหรับClash of Titan นะผมซึ่งผมจะระเบิดศึกวันนี้แหละผมคิดเอาไว้นะผม <laughs> เรียกว่าระเบิดจะจัดกันเลยแต่ก่อนที่จะระเบิดมันนะผมเราจะต้องไปตีแพ็คใดแพ็คหนึ่งก่อนอ่ะมีข่าวลือว่าแพ็คนี้น่าเล่นมากนะผมแต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาพูดถึงกันแล้วกันอ่ะตอนนี้ก็เข้าไปดูที่ปฏิทินนะผมนี่ไงเห็นไหม GM คงที่เกียรติทำเป็นอาทิตย์นะผม <laughs> ปกติมันจะอาทิตย์หนึ่งครั้งอาทิตย์หนึ่งครั้งนี่พ่อเล่น 28 วันไปเลยดีกว่านะครับผมแต่ว่าแจกจริงแจกหนักแจกจัดๆเลยทีเดียวโอ้โห ดูแจกแต่ละใบดิอันนี้น่าจะเป็นพี่แบทใช่ป่ะนะในวันที่ 7 นะผมแล้วในวันที่ 14 ก็แจก T-Rex Gen 2นะผมแล้ววันที่ 21 ก็แจกโมซาซอ Gen 2นะผมโอ้ยสำหรับใครที่ login เข้ามาทุกวันก็จะได้รับของรางวัลมากมายเลยแล้วก็แบงค์150 150 150ด้วยนะผมแล้วแถมมีแต้มไม่นี่ด้วย แต้ม season pass นะผม ก็ถ้าครบ 28 วันนี่ตัวตึงทั้งนั้นเลยในนี้ <laughs> เรียกว่าตัวตึงจะจัดตัวที่ผมอยากได้เลยนั่นคือโดโด้นะผมอยากได้มากเลยไม่งั้นก็ไอ้นี่นะผม สามจิ๋วตัวป่วนนะมันชื่ออะไรวะซีโนซอโรเพริสนะผมนี่ชื่อแม่งโคตรยาวเลยทีเดียว <laughs> หรือโคเรียก็ได้ ไดโนเสาร์หม้อเนี่ย <laughs> ไดโนเสาร์กระทะเนี่ยสองตัวแรกนี่ผมยังไม่มีเลยนะผมนะ พูดถึง season pass ละไหนๆก็พูดถึงแล้วนะผม season pass ที่จะมาใหม่เนี่ย ตัวที่จะเข้ามาใหม่เนี่ยนะครับผมก็คือ T-Rex อีกอ่ะ <laughs> ก็จะเป็นคู่กับคุณรุนบักนะผมนะก็เป็นT-Rex โดปะโดหรือดอทเนี่ยแหละD O D D O E นะผมสำหรับใครที่รู้คอมเมนต์ด้วย <laughs> บอกกูเก่งภาษาอังกฤษสุดๆเลยสำหรับลุงบักก็ใกล้จะจากไปแล้วนะเหลือแค่4วันกับ12ชั่วโมงเท่านั้นนะผม T-Rex ก็เข้ามาจัดๆเลยนะเดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกันว่าหน้าตาค่าหน้าตาเป็นยังไงนะผมเราก็ไปที่นี่ก่อนแล้วเราก็ไปที่ข่าวสารนะผม นี่ตัว นี่นะผมนี่คือตัวที่จะเข้าใหม่นะผมนะ อามาเธอร์เริฟนะผมนี่ เป็นคุณแม่นี่เองนี่ไงชื่อDOE นะผม DOE นะผม T-Rex นะผมก็จะเป็น T-Rex ตัวสีส้มนะผมนะ ป้าเล็กซี่สีเหลืองใช่ไหม คุณลุงบักกี้สีเขียวนะผมอันนี้ก็สีส้มนะผมนะก็จะออกสีส้มแหละทุกคน <laughs> ก็จะเข้ามาใน season pass นี้อ่ะมาไหนๆก็เข้ามาแล้วนะผม ก็มีข่าวลือมากมายเลยนะสำหรับแพ็คนี้นะผมนั่นคือแพ็คทองขนองเดชของเรานะผมที่จะลุ้นรับการ์ดทองนะผมเรียกว่าเป็นแพ็คที่แบบว่าไม่ตึงเลยอ่ะเห็นใครๆก็ว่าไม่ตึงนะผมเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปเล่นดูแล้วกันว่าตึงหรือเปล่านะผม แค่เห็นก็รู้แล้วว่าเฮ้ยมันอาจจะหลอกเราก็ได้ในยกแรกๆ <laughs> ไม่แน่ไม่แน่ผมเคยนะยกสุดท้ายนี่โหดจัดๆเลยนะผมดังนั้นต้องเล่นกันซะหน่อยก็แล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวผมจะเอาเป็น ไม่ตึงเท่าไหร่ใช่ไหมเดี๋ยวจะเอาเป็นพี่คาโปสุคัตไปก็แล้วกัน แล้วพอพี่คาโปสุคัต ไม่ได้ว่ะเดี๋ยวมันเปลี่ยนหนี <laughs> เดี๋ยวมันเปลี่ยนหนีว่ะเราต้องมีเนื้อสักตัวหนึ่งว่ะเนื้อที่แบบว่าพอจะรับ damage ของฝั่งนู้นได้นะผมเนื้อเราไม่มีเนื้อตัวที่มันแข็งแกร่งเลยนะเนี่ยมีแล้วแล้วก็เราต้องมีน้ำสักตัวหนึ่งนะผม1,400เองเอาตัวนี้ไปก็ได้แล้วก็ต้องมีเนื้อสักตัวหนึ่งที่ล้มได้หมดเลยนะผมเรียกว่าแข็งกร้าวเลยอะแข็งแกร่งอ่ะเบต้าก็แล้วกันน่าจะพอไหวแล้วแหละมาลุยกันดีฝ่านะผม นั่นจากการที่เราจัดทีมอย่างนี้นะครับผม <laughs> โอ้ยจิแกนโนตัวเล็กกว่าเยอะเลยอ่ะบ้าบอที่สุดเลยพี่เขียวไม่ตัวใหญ่อย่างงี้วะ ไม่ป้องกันป้องกันทำไมไม่จำเป็นใดๆทั้งนั้นเลือดเราเยอะกว่านายนะจะบอกให้เห็นอย่างนี้ก็ตามแกตั้งใจจะให้การ์ดทองฉันจริงหรือเปล่าป้องกัน1ป้องกัน2ไว้ก่อนนะผมฮะอันตรายมาก <laughs> นึกแล้วเชียวมันเก็บไว้4เลยทีเดียวอันตรายจัดๆโจมตีหนึ่งโอ้โห เป็นบอทที่เก็บ stack ด้วยไม่ธรรมดานะผมมาเลย <laughs> พร้อมบวกปะทะอยู่ทุกเมื่ออยู่แล้วแกกล้าใส่เข้ามาไหมล่ะ มี4นะผม เจ๋วแจมพี่เขียวทำได้โจมตี2ด้วยผมไม่ตายนะผม มันเหลือ2แต่เซตโกแล้วทีนี้จำ stack มันไว้นะผมว่ามันเหลือ2เดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืม <laughs> ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวลืม โจมตี1โจมตี2แล้วก็3 4นะผมโอเคสบายจัดการมันคุราจัง ตามเรียบร้อยลงไปนอนกองมันเหลือ stack ไว้ตัวหลังด้วยอ่ะไม่ธรรมดาจริง <laughs> โอเคมาเลยเทอริซิโนซอรัสนะผมเวียงแขนใหญ่นี่มัน ตัวตึงของสายทองเลยเนี่ย <laughs> สาย legend ระดับหนึ่งโอ้มันกัดเต็มเหนียวไปสิครับ อยู่ได้ยังไงล่ะพี่คาโป โอเค มี 2,400 เองไม่เท่าไหร่ โจมตี1 2 3 4ล้มด้วยตัวเองเลยนะผม อุ้ยได้ เรียกว่าเกินไป2แต้มก็ถือว่ายังดีงำนี่ ตะกี้มามัน27แล้ว29ไง <laughs> โอเคมาเลยยูเนียจัง <laughs> กล้าไหมไม่กล้านะผมยูเนียจังดังนั้นใส่ให้สุดเอาให้สุด max เบต้าไม่ต้องลงสนามเลยทีเดียวให้มันรู้ถึงความเก่งของเรา งับเข้าไปงับฉันล้มทีเล็กมาแล้วนะไฟนี่นะ ชนะแล้ว <laughs> ง่ายมากการ์ดทองต้องเป็นของฉัน แทรนได้50แน่โอ้โหเจ๋วแจ่มสุดๆเอ้ยไม่ตึงจริงๆด้วยแต่เพิ่งยก2นะ <laughs> วงเล็บว่าเพิ่งยก2นะผม เราก็ต้องแบบว่าเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันแล้วก็ ต้องมี damage หน่อยว่ะอย่างน้อยๆต้องแบบว่าครองใจประชาชนน่ะ <laughs> รู้จักว่าครองใจประชาชนไหม ไม่ได้ว่ะ damage น้อยเกินไปว่ะเอา300ไปตัวหนึ่ง แล้วก็เราต้องมี โอเคแค่นี้ก็หรูหราแล้วหรูหรามาเฮ้าเพราะว่ามันมีสุดแค่ 1,600 เองมาลุยกันดีฝ่านะผม มาโอ้โหกดจัดๆอะ damage ต้องไม่เหลือ <laughs> เรียกว่า damage ต้องไม่เหลือเลยทีเดียว GM แบบว่าใจดีว่ะสงสัยตั้งใจจะแจกการ์ดทองว่ะ <laughs> มีสิทธิ์มีสิทธิ์งี้ผู้เล่นระดับต้นก็มีสิทธิ์สู้ได้นะเนี่ยไม่ยากเท่าไหร่นะผมสไปโนซอรัสมี4ก็ยังล้มเราไม่ได้นะพูดเลย <laughs> เราแข็งแกร่งมาก มี3เท่านั้นนะผมมาเลย <laughs> แต่แกโจมตีแล้วก็ชีวิตแกมวยมรณาแน่พูดเลยคาโปรอขย่ำอยู่แล้วได้ป้องกัน2ด้วยเรียกว่าลอยลำจัดๆไม่ตายแล้วแน่ๆสำหรับคาโปซูคัสมาเลยมี5แล้วมันกล้าโจมตีไหม ไม่โจมตีอีกโอ้โหจิตใจ ไม่แข็งกร้าวพอเลยใจมันไม่ได้อะเนี้ย <laughs> เรียกว่าใจมันไม่ได้เป็นสายเนื้อที่ใจเย็นมาก เอาแล้วมี7แล้วนะผมก็ยังล้มผมไม่ได้อยู่ดีอะ <laughs> เรียกว่าก็ยังล้มไม่ได้อยู่ดีโจมตี7โอ้โห เขาต้องขอใช้ท่าไม่ตายก่อนจากไปใช่ไหมโอ้โหกัดดังตาม เรียกว่าใส่หัวนิดนึงเจ็บนิดนึงโจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตี4สบายเราเหลือให้เพื่อนหมดเลยนะผมตายซะอย่าอยู่เลยนี่นะเรียบร้อย ทำให้ต้องเกรงอยู่นั่นนะ <laughs> เรียกว่าเก่งจัดๆกองโกซอรัสนะผม โจมตี4กองโกพีชีพเลยดีกว่า พีชีพในที่นี้ก็คือว่ามันก็หมด stack ไปเลยนะผมมา <laughs> สบายเลยตัวที่เหลือไม่ต้องเอามาก็ได้มั้งโจมตี1โจมตี2โจมตี3นะผมป้องกัน1ไม่ได้ ป้องกัน1ก็พอ เผื่อตัวหลังเนี่ยกระโชว์ เรียบร้อยลงไปนอนกลองมา <laughs> มี207มันล้มเราได้แน่ ถ้าเราป้องกัน2มันล้มเราไม่ได้นะผมแต่ว่ามันจะโจมตีใส่เราหรือเปล่าเท่านั้นแหละไม่โจมนะผมบอกแล้ว <laughs> ใจมันไม่ได้ไงโถ่เอ้ยตายซะอย่าอยู่เลยจัดการมันเมทิโอชิรัส ชีคัสป่ะงับเข้าให้เรียบร้อยตายสิครับอย่างนี้5,400เรียกว่าลิ้นจุกปากเลยทีเดียว <laughs> ชนะแล้วนะผม คือแบบว่าเราไม่ต้องไปยุ่งกับตัวชุดบนเลยนะมันก็เลยแบบว่าตีได้ง่ายมากเลยทีเดียว <laughs> เรียกว่าตีได้ง่ายมากเลยทีเดียว เดี๋ยวเราต้องล่อหลอกให้มันมาว่ะเราต้องมีนุกว่ะต้องมีนุกสักตัวหนึ่งว่ะนุกที่มันคงกระพันเลยนะ คงกระพันชาตรีเลยอ่ะเหมือนสักยันมาเลยทีเดียว นกตัวไหนที่จะมีเลือดเยอะๆมึงวะนกอ้วนไปตัวหนึ่งก็แล้วกัน เอ้ยนกไม่ได้ดินกมันไม่เปลี่ยนมาเราต้องมีกินเนื้อ <laughs> เราต้องมีกินเนื้อใช่เราต้องมีกินเนื้อชักจะสับสนนิดๆหน่อยๆนะผม กินเนื้อที่เลือดเยอะๆหน่อยเพราะตัวนั้น600เลยนะ600เราไม่มีกินเนื้อที่เลือดเยอะเลยเหรออ่ะมาเอาไดโนนิคัสไปนะผมแล้วก็ พอเรามีกินเนื้อเสร็จแล้วเราก็ต้องมีน้ำ 1,300ใช่ไหม 1,300 1,300ไม่อยากรังแกเลยวะพูดตรงๆเลยโอ้โหตัวนี้มันจะ damage มันจะเยอะเกินไป <laughs> damage มันจะเยอะเกินไปหรือเปล่าแล้วก็เราต้องมีกินเนื้ออีกสักตัวหนึ่งนะผมเอาแบบ เอาลุ้นกันไหมเอาแบบมีลุ้นไหมผมว่าเอาแบบมีลุ้นดีกว่ามั้ง นะมันต้องแบบต้องลุ้นกันซะหน่อยเอาตัวนี้ไปแล้วกันมีเลือดนิดนึง <laughs> เดี๋ยวรับ damage ฝั่งนู้นไม่ได้นะผมอ่ะไปลุยดีฝ่านะผม มา <laughs> แกชนะฉันไม่ได้ง่ายๆหรอกจะบอกให้นี่เลเวล35แล้วใช่ไหม มึง regen ระดับ2จริงมาเนี่ย ไดโนชิรันนะผม เราป้องกันดิ เฮ้ยจริงไม่ป้องกันก็ได้นะเราก็ไม่ตายนะผม มันเปลี่ยนมามี600เราก็ไม่ตายนะเนี่ย นี่ไงมี616นะผมโทดอนมา อุ้ย สุ่มเสี่ยงจัดๆป้องกัน2ไว้ก่อนโอเคโอ้เก็บ stack ไว้เลยว่ะเดี๋ยวแจ่มสุดๆมันก็เล่นดีเหมือนกันนะเนี่ยบอทเนี่ยไม่ธรรมดานะผมโจมตี2เอ้ยยังอยู่ได้สบายๆแต่ผมพอแล้วนะผมพอเลิกเล่น <laughs> เรียกว่าเลิกเล่นเอาแค่นี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวฉันจะขยี้แกอยู่นี่แหละโจมตี4มันขยี้ก่อน ตายเลย <laughs> ให้มันได้อย่างนี้ดิ มา เดี๋ยวจะปลดแอดแกอยู่นี่แหละโจมตี1โจมตี2ป้องกัน1นะผม800ยังไงก็ไม่รอดแล้วโอเคแต่ว่าเราก็สบายแล้วไงสบายโลนนะผมนี่แน่ตบเข้าให้เพียงแค่โจมตี2เท่านั้นมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วสินะเมื่อกี้แกหนีไปใช่ไหมดูทำวาดนิ้วใหญ่ทำอย่างกับเล็บแกยาวมากเลยทีเดียว เอ้ยเอาหัวมงตายเลย <laughs> ไปล้อมันมากเกินไปนะผมก็ตายห่าอย่างนี้แหละให้มันได้อย่างนี้สิ โจมตี1โจมตี2อุ้ยสบายเลยอ่ะโถ่เอ้ยยูเนียนี่แน่นี่แน่แล้วก็เอาเหลือไว้4ไม่ตายสูงสุดนะผม <laughs> ไม่ได้นานๆใช้ทีคาโนแรปเตอร์ต้องเอาให้สุดเอาให้ตึง ไม่งั้นเดี๋ยวชาวโลกมันไม่จำมา ได้แล้วเจ้ายูเนียโจมตี3เหลือ1อีก ไม่ธรรมดา <laughs> ขนาดแพ้ทางแกยังกล้าเหลือ1ต่อหน้าฉันอย่างนั้นใช่ไหมตายซะเถอะ ให้มันเห็นหนึ่งอานุภาพแรปเตอร์ซะบ้างนี่นะเรียบร้อย โคตรนิ่มกินหมูเลยทีเดียว มายกสุดท้ายเลยยัง <laughs> อ่ะสุดท้ายแล้วนะครับผม เจอแต่ตัวเด็ดๆทั้งนั้นเลยอะ <laughs> เรียกว่าโอ้โห กรีดการ์ดเลยอะวัยรุ่น ผมจะ เอาแบบตัวแข่งไปเล่นกับมันเลยดีกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วนี่แข่งตึงสุดๆเลยตัวนี้แล้วก็เอาตัวนี้ แบบเลือกแบบไม่คิดเท่าไหร่เลย มีตัวน้ำตัวไหนที่ damage เยอะๆ <laughs> มี damage เยอะๆมีมั้งไหมตัวน้ำเนี่ย มีแต่แบบตัวอย่างเงี้ยเหรอเราไม่มีเลยว่ะน้ำหมดเลยหมดสต็อก หมดสต็อกอย่างงี้สงสัยจะต้องเอา ตัวนี้ไปด้วย อ่ะเอาอย่างงี้เลย <laughs> เราเน้นเลือดจัดๆมาลุยกันดีกว่านะผม ระหว่างอีกฝั่งหนึ่งที่เน้น damage กับฝั่งเราที่เน้นเลือดนะผมแต่ว่าก็พอกด damage ของฝั่งนู้นได้พอสมควรนะผมมาเลย <laughs> เจ้าโมเดลที่แสนน่าเกลียด ของฉันเนี่ยโมเดลสวยไปอีก gen 2นะผม เราต้องป้องกันไหมไม่ป้องโอ้โห คนอ่อนแอเท่านั้นที่ป้องกัน <laughs> พูดเลยคนอ่อนแอเท่านั้นที่ป้องกันมาเลย ไม่โจมตีนะผมโอ้โห ให้มันได้อย่างนี้เลยสุดจัดเลยทีเดียวอุ้ยมันป้องกัน1ด้วยอ่ะตายแล้ว stack มันมีเพียบเลยทีเดียว ถ้าเราโดน4ยังไม่ไปยังไม่ไปยังอยู่ได้โอ้โห <laughs> เอ้ยมันจะตึงกันไปถึงไหนวะเนี่ยให้มันได้อย่างงี้ดิโอเคมา มีเต็มแม็กแล้วสินะมี8เลยทีเดียวดูสิมันจะกล้าใส่เราไม่มี8มันต้องกล้าใส่อยู่แล้วแต่ว่ามันจะใส่8หรือเปล่าโจมตี7เรายิ่งไม่ตายใหญ่ <laughs> เหลือ1ใช่ไหม งำตำดิตำพี่ยบบอกสบายไหม <laughs> ถ้าจะโจมตีอย่างนี้แล้วก็ เรียกว่าตายตายแน่นอนมึงอย่าอยู่เลย ทำให้พี่ยบโมโหแล้วงับก็ให้ตายนี่นะโจมตีก็ต้องโจมตีกันอย่างงี้ เรียบร้อยไปแล้ว1นะผม อย่างไทยแลนด์นัทนะมา <laughs> ตัวสีฟ้าม่วงมาเลยทีเดียวมา ไม่กล้าโจมตีอ่ะคิดดูกลัวเกรงอำนาจพี่ยบสุดๆอ่ะ แต่นะมันอาจจะมี5นะเดี๋ยวพี่ยบปราบดีกว่า1 2 3 4อ่ะ <laughs> เอ้ยมี6เลยว่ะชิบหายแล้วพี่ยบตายนะผมอาการนี้ไม่รอดแล้วโอ้โถเอ้ยลุงยิบป้องกัน5ก็ดีอ่ะมา โจมตี5เอ้าพี่ยบยังอยู่อีก <laughs> โอ้โหทำอะไรพี่ยบไม่ได้เลยอ่ะพี่ยบแข็งแกร่งเกินไปโจมตี1โจมตี2โจมตี3 4นะผมแล้วก็เหลือไว้เพื่อน3อะไรพี่ยบ สุดจัดขนาดนี้ไม่เคยเจอมาก่อน <laughs> ไม่คิดว่าพี่ยบจะสุดจัดขนาดนี้โอเค มาเลยเหลือมึงตัวสุดท้ายแล้วสินะ <laughs> ชาโค หลีกทางไปแล้วส่งการ์ดทองมาอยู่เนี่ยเอาให้มันได้อย่างนี้ดิพี่ยบเก็บหมดอะเรียกว่าจัดฝาเช็ดถูอย่างดีโอ้โหเรียบร้อย เอ้ยเก่งเกินไปสำหรับพี่ยบ โชว์เทพเลยทีเดียว <laughs> เฮ้ยเหลือเชื่อมากพี่ยบแม่งเก่งอะไรขนาดนี้ผมเพิ่งจะเคยเจอพี่ยบโชว์เทพมาเปิด เอ้ยได้นกอย่างแน่นอนนะผมตายแล้วผมอยากได้ไพโอโนโอสุคัสป่ะไม่ได้สักที <laughs> เปิดไม่เคยได้เลยได้แต่เพลาโลดอนเนี่ยJW 650เรียกว่าหวานเจี๊ยบได้แล้วนะผมเต็มแล้ว <laughs> สำหรับ Clash of Titan ของผมนะครับผมนะแล้วเจอกันวัยรุ่นทุกคน <laughs> มา เดี๋ยวไม่ใช่ตอนนี้เดี๋ยวร้องมาได้ไงอะก็ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมว่าผมลืมพูดเรื่องอะไรวะ ลีกใหม่มารอแล้วนะครับผมอุ้ยแพ็คนี้น่าสนใจมากเลย T-Rex นะผม แจกอะไรวะเนี่ย สงสัยต้องเข้าไปสู้ซะหน่อยแล้วก็ ลีกใหม่ก็มาจ่อเรียบร้อยแล้วนะผมตัวที่จะมา เข้า รอบในการที่ทุกคนจะได้ตีแย่งชิงกันนั่นก็คือพี่คาโปสุคัตเจน2นะครับผม <laughs> ตัวนี้ผมก็มีแล้วก็ปลดล็อกไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับผมนั่นอีกแล้วอ่ะไม่ได้ว่ะศึกศักดิ์ศรีต้องมาว่ะวันนี้ <laughs> ยังไงก็ต้องสู้เอามาให้ได้นะผมก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยจริงๆผมชอบไดโนเสาร์น้ำที่สุดเลยนะตัวไดโนเสาร์อย่างอื่นไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ <laughs> อ่ะพอดีฝ่านะเอ้ย แพ็คอะไรเนี่ย มีเกลือด้วย <laughs> ผมเกลียดจริงๆเลยไอ้พวกแพ็คลิตันลิตันเนี่ยแม่งโมโห <laughs> คราวที่แล้วก็ลิตันนี่ <laughs> เปิดก็ไม่เคยได้ดีเลยทีเดียวอ่ะไปดีฝ่านะสำหรับวันนี้นะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งด้วยทุกคนส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วไฟ